สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pui-uk-supon channal นะคะ วันนี้นะคะปุ้ยก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ยามเย็นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ปุ้ยจะมาอธิบายพอคร่าวๆนะคะ ให้ฟังนะคะเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนเตรียมที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะที่ต่างประเทศนะสำหรับคนที่อยู่ที่นี่แล้วอยากเรียนต่อนะคะ จะต้องทำตามที่แบบที่ปุ้ยอธิบายให้ฟังนะคะ แต่ส่วนคนที่แบบว่าอยากทำวีซ่ามาเรียนที่นี่เลยก็ได้นะคะ แต่อาจจะใช้เงินจำนวนเยอะหน่อยนะคะ แต่วิธีของปุ้ยก็คือ ก็เป็นวิธีสำหรับคนที่อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ แล้วเรียนจบอย่างเช่นชั้นม.ปลายนะคะ แล้วก็อยากจะเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะคะ ควรจะต้องควรจะต้องทำดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งปุ้ยก็จะมาอธิบายให้ฟังเนาะค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ จะต้อง เข้าไป คล้ายๆเตรียมพื้นฐานนะคะ เพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีมหา ก็ก็จะมี สถานที่นะคะ คือเป็น กลุ่มโรงเรียนนะคะ เรียนภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อ คล้ายๆว่าทำให้พื้นฐาน เรานะคะ เพื่อเตรียมที่จะเข้าโรงเรียนนะคะ ก็จะเขาก็จะบอกมาเป็นลาย เป็นรายชื่อนะคะ แบบประมาณนี้เขาก็จะตีพิมพ์มาให้นะคะ ที่เขาตีพิมพ์มาให้ปุ้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อเขาก็จะบอกเกี่ยวกับ สถานที่นะคะ อันนี้คือสถานที่ต่างๆนะคะ ที่สามารถติดต่อได้ เขาจะบอกสถานที่นะคะ แล้วก็ชื่อโรงเรียนที่เราจะไปเตรียมนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่วันเวลานะคะ ที่จะไปแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะ แล้วก็มีอีเมลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ ที่ให้ปุ้ยมารู้สึกจะ สามสี่ แผ่นได้นะคะ ปุ้ยก็เอามาแสดงให้เพื่อนๆเห็นพอ คร่าวๆก่อนนะคะ เพื่อจะได้คิดออกนะคะ ว่าจะต้องไปทางไหน ถ้าสมมุติเราจบม.ปลายแล้วเราอยากที่จะเรียนต่อเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะต้องไปตามสถานที่เนี่ยที่เขาให้มา เป็นชื่อสถานที่แล้วก็ วันเวลาที่จะต้องลงเรียนนะคะ สถานที่จะต้องไปเรียน แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ อีเมลนะ ต่อไปนะคะ ที่เราจะต้องไปต่อนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะคะ ว่าตัวเองจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ คือจะเรียน สาขาไหนนะคะ ก็คิดก่อนนะคะ เราจะได้เตรียมตัวถูกเนาะค่ะ ต่อขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราได้สาขาที่เราจะเข้าไปเรียนแล้วนะคะ ก็ ก็ต้อง ไปเหมือน สอบนะคะ สมมุติเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องไปทดสอบนะคะ จี ซี เอส อี นะคะ แล้วก็ ซี ซี อี เอ นะคะ ซึ่งก็จะเป็น จี ซี เอส อี นะคะ Math Mathematics นะคะ แล้วก็ ซี ซี อี เอ นะคะ in Millfield นะคะ Castellan Red นะคะ นี่คือในเบลฟัสนะคะ Northern Ireland นะ ที่ปุ้ยอยู่นะคะ ต่างประเทศปุ้ยก็คงว่าประมาณว่าคล้ายๆกันแหละนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเขาก็จะกำหนดมาว่าเป็น part time หรือ one day for a week อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะให้มานะคะ แล้วก็จะมีทดสอบ จี เอส ซี อี English Language ซี ซี อี เอ นะคะ part time ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบทดสอบ จี ซี เอส อี Single Award Science เอ่อ Physics นะคะ Chemistry Biology นะคะ ก็จะเขาจะกำหนดมาให้นะคะ ในสาขาที่ตัวเองจะไปเรียนอะว่าเราจะต้องไปสอบอะไรบ้างหลังจากที่เราฝึกพื้นฐานไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าไปในทดสอบในขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สองนะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ จะต้องไปที่ Belfast Met นะคะ Access Code นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ จะต้อง อ คือที่ที่เรียนอยู่ตรงเนี้ยนะคะเขาก็จะเป็นแบบว่า full time นะคะ เป็น full time เอ่อ something like ถ้าเป็น full time ก็จะประมาณสองปีนะคะ เป็นอ่า Mid Belfast นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบว่าเหมือนเหมือน train train เรานะคะ ก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ อยู่ ติดที่ปุ้ยที่อยู่นะคะ ก็จะเป็นที่ Titanic Quarter Campus นะคะ ก็ in Mid Belfast นะคะ ซึ่งก็จะเป็นโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก่อนก่อนที่จะ apply for ก่อนที่จะ apply for university นะคะ ก็คือก่อนที่จะ เข้าไปในมหาวิทยาลัยสาขาที่เราต้องการนะคะ มันก็จะมี N N T นะคะของ ปุ้ยก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเก่งนะ แต่ก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็จะเป็น อ่า entry requirement นะคะ อ่า for G C S E นะคะที่ อ่า Grade C including English and Math นะคะ Double Award Science at Grade B B นะคะ ซึ่งเขาก็จะกำหนดมาให้นะคะที่ที่เราจะไปเรียนเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็น อ่า progression route M Pharm at after if certain requirement are met นะคะ เขาก็จะกำคือในเนี้ยที่ปุ้ยพูดมานะคะ เขาจะกำหนดให้เรียนที่ Mid Belfast เนี่ย ตามกำหนดนะคะ ซึ่งเป็น full time เป็นคอร์ส full time เนี่ยสองปีนะคะ ที่ไททานิกอ่า อ่าสรุปง่ายๆนะคะ ก็เขาจะมีวิชาให้เรียนนะคะ เพื่อที่จะเตรียม apply for อ่า apply เข้าสู่มหาวิทยาลัยสาขาที่ตัวเองต้องการก็คืออย่างที่สี่ก็คือ apply เข้าสาขาที่ตัวเองจะต้องเรียนนะคะ ซึ่งเวลาที่เราไปเรียนเขาก็จะบอกสถานที่นะคะ วันเวลานะคะ แล้วก็ก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะคะ เอาไว้ contact หากันนะคะ ส่งข้อความหากันนะคะ ค่ะปุ้ยก็สรุปใจความได้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เรียนไปเดี๋ยวก็ใครอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ปุ้ยก็พอที่จะมาอธิบายพอสังเขปให้พอเข้าใจนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะเรียนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ แล้วอยากจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะต้องจบม.ปลายนะคะอ่าจะต้องจบม.ปลายนะ เพราะฉะนั้นก็ไปเตรียมเอาไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยต่อนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ้ยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะปุ้ยแนะนำก่อนนะคะว่าตัวนี้มันอาจจะคล้ายๆเข้าเข้าๆกันแบบใกล้เคียง คือใกล้เคียงกันกับประเทศอื่นๆหรือเปล่า ปุ้ยก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือปุ้ยพูดในฐานะที่ปุ้ยอยู่ Northern Ireland นะคะ ส่วนประเทศอื่นๆอาจจะใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ ลองลองไปดูนะคะ ลองเข้าไปดูใน Google อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากปุ้ยก็เข้าไปใน Google ทั้งนั้น <laughs> นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันยังไงวันนี้ปุ้ย Pui-uk-supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปุ้ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมปุ้ยเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาข้อพยายามหาข้อมูลดีๆนะคะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆฟังสำหรับวันนี้ Pui-uk-supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย